Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงตู้ Gacha ที่มีชื่อว่าครบรอบ 7.5 ปีแผ่นเกียรติคุณยอดแคมเปญเทศกาล Gacha นะครับผม ซึ่งก็จะมีตัวใหม่เข้ามาด้วยนะก็คือ Co-op เจกันนั่นเองนะครับผม เรามาดูรายละเอียดของตู้นี้กันว่าจะเป็นยังไงนะครับ เริ่มแรกเลยก็คือเขาบอกว่าจะมี Co-op Unit สายสนับสนุนนะครับผมชื่อว่าเจกันนะเข้ามาอยู่ในตู้นี้ด้วยนะก็เป็นตู้เปิดตัวของเขาครั้งแรกนะครับ แล้วต่อมานะครับผมก็คือจะมี Mobile Suit 5 ดาวนะกลับมาให้เราได้ลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็การกดเพชรนะครับ จะ เหลือ 40 เม็ดในทุกๆ ครั้งที่ 3 นั่นเองนะครับผมอันนี้บอกไว้ก่อนนะพอเข้าโปรโมชั่นนี้ก็คือมีระยะเวลาอยู่ที่ 24 ชั่วโมงนะครับพอผ่านไป 24 ชั่วโมงแล้วมันก็จะกลับมา 80 เม็ดเหมือนเดิมนะครับผม ถัดมานะตรงนี้เขาเขียนไว้นะครับว่าถ้าเป็น Mobile Suit นะครับที่เราอัพอยู่ในคลังเป็น 6 ดาวแล้วเรียบร้อยนะครับผมแล้วมันได้ตัวซ้ำนะจะได้แผ่นดาวม่วงมานะครับก็คือแผ่นเกียรติคุณยอดนั่นแหละแล้วก็ได้ใบปลดช่องนักบินเสือมาให้อย่างละ 1 ใบนั่นเองนะครับผม ถัดมานะตรงนี้เขาบอกว่ามีการ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ Pick up Unit ให้ด้วยนะครับสามารถเลือกได้ด้วยนะว่าจะเพิ่มให้ตัวไหนนะครับผม แล้วก็ข้างล่างนี้นะครับเป็นโปรโมชั่นของเขานะ เยอะมากนะครับผมก็จะสุดอยู่ในครั้งที่ 17 นั่นเองนะอันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีนะครับผมว่ามีอะไรบ้างเนาะ แต่ที่แน่ๆนะครับผมตรงนี้ในรายละเอียดเนี่ยเขาบอกว่ามีตั๋วรางวัลพรีเมียมด้วยนะครับ ในการกดตั้งแต่ครั้งที่1ถึง80นะครับผมตั๋วรางวัลเนี่ยเขาจะให้มาอยู่ที่300ใบนั่นเองนะส่วนตั๋วรางวัลพรีเมียมนะครับคุณสามารถที่จะเอาไปแลกในตั๋วรางวัล ของมันต่างหากได้ด้วยนะครับผม ก็ไม่รู้แหละว่าจะมีอะไรนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันอีกทีนะครับ เรามาดูโปรโมชั่นของตู้นี้กันว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับผมเขาบอกว่ามีตั้งแต่ครั้งที่1ถึง17นะเพราะฉะนั้นเราก็จะดูกันแบบยาวๆเลยนะครับขอไปดูหน้าตาแบบนี้เอาละกันนะครับอย่างแรกเลยก็คือตั๋วรางวัลเนี่ยจะมีอยู่ที่300นะครับผมกดครั้งที่1นะตั๋วรางวัล300ดาวม่วง1ใบนะครับดาวม่วง1ดวงนะครับผม แล้วก็ อันนี้จะเป็นเหรียญตานะครับเหรียญตาของอีเวนต์ unit ฝึกอบรมนะครับผมเลเวล4นะกดครั้งที่2นะครับอันนี้จะได้ตั๋วพรีเมียมมาอยู่ที่1ใบนะครับนี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับตั๋วพรีเมียมนะ ครั้งที่3ก็จะได้ส่วนลดนะครับจะเห็นว่าเขาเขียนว่าส่วนลดเพชร 50% นะแล้วก็มีระยะเวลาถอยหลัง24 ชั่วโมงนะครับผม มันจะ run ให้หมดเลยนะ24 ชั่วโมงนะครับ3 6 9 12อะไร run ทุกตัวนะครับให้เข้าใจกันด้วยนะถ้าหากว่าคุณกดเข้าไปในสู่ช่วงครั้งที่3นะครับอันนี้ให้ระวังกันด้วย การกดครั้งที่3เนี่ยจะมีส่วนลดเนาะแล้วก็จะมีไอ้เจ้าตัวนี้ครับ ช่องชิ้นส่วน custom S นะครับผมมันจะเป็นใบปลดนั่นเองนะครับของดาวม่วงนะ part เสริมดาวม่วงนะครับแล้วก็เหรียญตา ของเลเวล5นะครับเหรียญตาอีเวนต์เลเวล5กดครั้งที่4นะครับผมจะได้ตั๋วพรีเมียมมาอยู่ที่1ใบนะครับกดครั้งที่5จะได้ดาวม่วงนะแล้วก็เหรียญตาอีเวนต์เลเวล6นั่นเองนะครับผม ครั้งที่7ครั้งที่7ตัวนี้ก็จะได้ตั๋วพรีเมียมนะครับ ส่วนครั้งที่6อันนี้เหมือนเดิมนะก็คือแค่โปรโมชั่นในการลดเพชรในการกดนะครับผมครั้งที่8จะได้ดาวม่วงนะครับผมมา1ดวงครั้งที่9ก็ได้ส่วนลดนะครับครั้งที่10ได้พรีเมียมนะครับครั้งที่11ได้ดาวม่วง โอเคครั้งที่12ก็ได้ส่วนลด13ได้พรีเมียม14ได้ดาวม่วงคือมันจะสลับกันอย่างเงี้ย นี่ไงสลับกันอย่างนี้นะครับผมจนถึงครั้งที่17นั่นเองนะสุดท้าย คือครั้งที่17นะครับแล้วก็ตั้งแต่ครั้งที่18ไปก็คือไม่มีอะไรแล้วนะเห็นไหมไม่มีอะไรแล้วนะครับผมมีแค่ส่วนลดโปรโมชั่นเฉยๆนะครับซึ่งไอ้เจ้าส่วนลดโปรโมชั่นมันจะ run ทีเดียว24ชั่วโมงนะถ้าคุณจะกดนะครับแนะนำว่าให้กดทีเดียวจะดีที่สุดนะ ต่อมาเรามาดูรายละเอียดในตู้นี้กันบ้างว่าจะเป็นยังไงนะครับผมกลุ่มปกตินะครับ Co-op เนี่ยจะมีมาให้อยู่ที่ 6% นะครับแล้วก็เกรด5ดาวอยู่ที่ 15.5% นั่นเองนะครับ เมื่อเลื่อนลงมานะไอ้เจ้าตัว Pick Up นะครับผมก็คือ J กันนะ อันนี้ให้มาอยู่ที่ 5% เลยนะครับสำหรับ Co-op Unit นะครับ แล้วก็ ตัวเกรด5ดาวนะครับผมตัวเกรด5ดาวอันนี้จะให้มาอยู่ตัวละ 5% เหมือนกันนะครับผม อันนี้เขาจะเขียนในรายละเอียดเลยถ้าหากว่าเป็น mobile suit ที่เรามีระดับ6ดาวแล้วเรียบร้อยนะครับเขาบอกว่าถ้าได้ตัวนี้นะคือจะมีดาวม่วงนะครับผมแล้วก็ใบบทช่องนักบินเสริมมาให้แบบนี้นะเขาเขียนรายละเอียดมาค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ ในส่วนกลุ่มแน่นอนนะอันนี้เปอร์เซ็นต์ไม่เปลี่ยนนะครับ Co-op Unit ก็เป็น 6% แล้วก็เกรด5ดาวก็จะเป็น 15.5% นะครับผม ต่อมานะครับผมเราจะมาดูที่เลือก unit นะครับ Pick up เลือก unit กันบ้างว่าจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคเขามีให้เราเลือกเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้อยู่ที่3ตัวด้วยกันนะครับ3 unit นะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะผมขอกดเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดูก่อนนะว่าจะเป็นในลักษณะไหนนะครับ เอาตัวที่มีนะครับแล้วก็ตัวที่ไม่มีนะ โอเคลองกดเข้าไปดูนะครับผม เดี๋ยวให้เขาทำการคำนวณเปอร์เซ็นต์ให้ก่อนนะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงกดอนุญาตแล้วก็มาดูที่เปอร์เซ็นต์นะครับผมว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันไหมนะกลุ่มปกตินะครับผมเจกันอันนี้เขาล็อกเป้าไว้ให้เลยนะว่าเจกันเนี่ยจะต้อง 5% นะครับ ส่วน mobile suit 5ดาว เดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนหาดูก่อนนะ นี่นะครับผม ถ้าเป็น mobile suit ที่เรายังไม่มีอยู่ในคลังนะครับเขาจะเพิ่มให้อยู่ที่ 1% นะครับส่วน mobile suit ที่เรามีอยู่ในคลังอยู่แล้วนะครับอันนี้เขาจะเพิ่มให้มา 5% นั่นเองเนาะโอเคนะครับผมฟันธงเลยว่าตู้นี้เขา มีเป้าหมายคือทำให้เราเนี่ย เลือกตัวเก่านะครับเลือกตัวเก่า เนี่ยแล้วเกรด5ดาวจะอยู่ที่ 7.5% เมื่อกี้จำได้ไหมมันมีอยู่ที่ 15.5% เพราะว่ามันเป็น mobile suit 5ดาวที่ผมมีอยู่ในคลังนะครับผมทีนี้พอเราเลือกตัวที่มันไม่มีอยู่ในคลังตัวเองอ่ะ เปอร์เซ็นต์มันก็เลยลดนะครับผมนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ต่อมานะครับผมเรามาดู mobile suit 5ดาวที่มันสามารถใช้ในปัจจุบันได้นะครับ เอาเป็นว่าผมจะหยิบตัวที่มัน peak ขึ้นมาเลยแล้วกันเนาะเอาเท่าที่อยู่ใน pick up อ่ะมันมีให้นะครับผม เอาเท่าที่อยู่ใน pick up มันมีให้นะ ขออนุญาตเลื่อนดูก่อนนะครับผมอย่างแรกนะครับ อ่ะอันนี้คือตัวอันดับหนึ่งเลยนะนี่นะครับผม Gundam GP03 Statement นะครับเป็น mobile suit ที่นิยมใช้มากที่สุดใน arena ชั้นแพลตินัมนะครับติดอันดับหนึ่งเลยนะไอตัวนี้นะครับผม เนี่ยอยู่นี่นะครับ มีอยู่ในนี้ด้วยนะ ก็ work มากนะครับผมถ้าหากว่าใครอยากรู้นะครับถ้าหากว่าใครอยากรู้ว่าตัวไหนเก่งตัวไหน peak นะอันนี้ขอพูดนอกเรื่องนิดนึงแล้วกันแต่มันเกี่ยวข้องกับตู้นะครับถ้าอยากรู้ว่า ตัวไหนเก่งตัวไหน peak นะครับให้มาที่หัวข้อ arena หรือสนามประลองนะครับมาตรงนี้นะ แล้ว เดี๋ยวรอให้มันเข้าไปก่อนนะครับ โอเคพอมันเข้ามาแล้วนะครับผมคุณก็มาฝั่งซ้ายนะครับจัดอันดับ unit นั่นเองนะกดเข้าไปนะครับผม แล้วก็กดลูกศรนะแล้วมาที่ชั้นแพลตินัมนะครับ กดลูกศรแล้วมาชั้นแพลตินัมเนี่ยคุณเลือกดูเลยนะครับผมตั้งแต่อันดับ1นะจนถึงอันดับ30นะครับ คือเขายังนิยมใช้กันอยู่นะยังนิยมใช้กันอยู่นะเพราะฉะนั้น ในนี้นะตัว1ถึง30นะครับผม ถ้าว่ามันมีนะครับในตู้ Gacha น่ะ ถ้าเป็นในตู้ Gacha ผม เขาให้เพิ่มเปอร์เซ็นต์อยู่ที่เท่าไหร่นะ3ตัวใช่ไหม คุณเอา3อันดับล่าสุดก็ได้ เนี่ย Gundam Statement Gundam GP03 Statement เห็นไหมตัวนี้มันเป็นอันดับ1ของ arena ในชั้นแพลตินัมนะครับแปลว่า เขานิยมใช้มากๆนะครับผมส่วนอันดับ2นะอันนี้ก็ยังเป็นเซต้า Gundam 3อยู่นะครับไว้เซต้าตัวนี้เขาก็นิยมใช้กันนะครับอันดับ3ก็เป็นในซีรีส์ของ Double O นะครับผม Gundam ซาบัญญา combine กับ Gundam ฮารุตินะครับอันนี้ก็นิยมใช้ อย่างเงี้ยคุณก็มาดูได้แล้วคุณก็มากดเลือกได้นะครับตามนั้นแหละนะตามนั้นแหละเอาแบบง่ายๆนะครับแล้วลองไปเลื่อนหาดูใน Pick Up แล้วกันนะครับ ต่อมาเรามาดูตั๋วรางวัลของตู้นี้กันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตั๋วรางวัลประจำตู้นะ เริ่มแรกเลยก็จะมีดาวม่วงนะครับ ราคาอยู่ที่ 250 นั่นเองนะครับ ต่อ 1 ดวงนะครับ แล้วก็เมื่อเรากดเลื่อนถัดมานะ ก็จะมีราคาอยู่ที่ 550 นะครับผม อันนี้ซื้อทีเดียวได้ 3 ดวงนั่นเองนะ แล้วก็มีอีกไหม 1,000 ใช่ไหม ขออนุญาตเลื่อน 1,000 นะครับ 1,000 ก็จะได้ดาวม่วงมาทั้งหมด 7 ดวงนะครับผม นักบินเสริมนะ อันนี้ก็ยังเป็นราคา 200 เหมือนเดิมนะครับ นักบินเสริมใบปลดช่องก็ราคาอยู่ที่ 300 นะครับ แล้วก็อีก step หนึ่ง ไหนดูซิอีก step หนึ่งราคาอยู่ที่เท่าไหร่ โอ้ เยอะนะเนี่ย โอ้ ช่องนักบินเสริมเยอะมาก อีก step หนึ่งก็คือราคาอยู่ที่ 600 นะครับ จะได้มาอยู่ที่ 3 ใบด้วยกันนะครับ ลองเลื่อนๆหาดูเอาแล้วกันนะครับ ผมว่าใครอยากกดช่องนักบินเสริมอะไรบ้างนะ คือมันเยอะจัดนะสำหรับตู้นี้นะครับถัง EN นะครับ มันก็จะมีแต่ถัง EN อเนกประสงค์ให้นะ ถ้าจะแยกเป็นแต่ละตัวนี้ก็คงจะลำบากนะครับผม ยัดแบบอเนกประสงค์มาให้เลยนะ ราคา 50 นะครับ จะได้ 50 ถังนั่นเอง อื่นๆนะครับ อันนี้จะมีใบดี skill ดาวม่วงระดับ 4 ดาวนะครับ แล้วก็ 3 ดาวขึ้นไป แล้วก็ ราคา 200 นะ อันนี้จะเป็นเหรียญตาของนักบินเสริมนะครับ เลเวล 3 นะ ราคาอยู่ที่ 200 เลเวล 2 ราคาอยู่ที่ 50 นะครับผม แล้วก็มีอีกไหมไม่มีแล้วนะครับ หมดแล้ว ต่อมาเรามาดูตั๋วพรีเมียมที่เข้ามาแถมในตู้นี้ด้วยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ หัวข้อแรกเลยก็จะเป็น Co-op Unit นะครับ ในการซื้อเนี่ยคุณก็จะใช้ 1 ตั๋วพรีเมียมในการซื้อนั่นเองนะครับ ก็ Co-op Unit เยอะมากนะ เยอะเยอะเยอะละลานตาดีนะชอบชอบ อย่างเงี้ย work เลยนะครับผม นี่โอเค ก็ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ผมแนะนำว่า ถ้าหากว่าคุณกดแล้วคุณได้ตั๋วพรีเมียมอ่ะ คุณซื้อไว้อย่างละ 1 ตัวนะครับ ตัวที่คุณยังไม่มีอย่างเงี้ย คุณกดซื้อไว้เลยนะ เน้นในสายโจมตีก่อนก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าคุณเล่นสายโจมตี beam ก็หา Co-op Unit ที่เป็นตัวโจมตี beam หรือตัวแบบ critical อย่างนี้ก็ได้นะครับผม แล้วก็ในหัวข้ออื่นๆนะครับ อันนี้จะมีแปลนของ Mobile Suit 5 ดาวให้นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 1 ตัวพรีเมียมเหมือนกันนะ ซื้อ 1 ครั้งนะครับผมจะได้มาอยู่ 10 แปลนนะครับ คุณสามารถอัพ Mobile Suit 5 ดาวตัวเก่าอ่ะเป็นระดับ 6 ดาวได้นะครับ แค่นั้นแหละ แต่อันเนี้ยผมไม่แนะนำนะ จริงๆ ผมไม่แนะนำ ถ้าจะให้ผมแนะนำจริงๆคือคุณไปซื้อ Co-op Unit จะดีกว่านะครับยกเว้นแต่ว่าคุณมี Co-op Unit ในเนี้ยเต็มแล้วหรือว่า ได้เยอะแล้วจนไม่อยากได้ Co-op Unit คุณก็มาไล่กดซื้อแปลนก็ได้นะครับผม เพราะว่าแปลนเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันสำคัญน้อยกว่า Co-op Unit นะCo-op Unit น่าจะสำคัญมากกว่านั่นเองนะครับ เรามาสรุปกันนะครับผมตู้นี้เขาชูลง Co-op Unit ที่มีชื่อว่า J กันนะครับตัวใหม่มาให้นะแล้วก็อีกเป้าหมายหนึ่งนะครับผมก็คือเขาเอาตั๋วพรีเมียมมาล่อเราด้วยนะครับเนี่ยมาล่อให้เรากดด้วยนะถ้าหากว่าคุณอยากได้ Co-op Unit ก็กดไปที่ครั้งที่2ก็ได้ครับ160เพชรนะครับก็ได้มาแล้วแต่ถ้าหากว่าอยากได้เหรียญตาเพิ่มนะก็กดไปที่ครั้งที่3ก็พอนะครับส่วนในเรื่องของตั๋วรางวัลอันนี้จะให้มาครั้งละ300ใบนะหน้าตาก็แบบนี้นะครับครั้งละ300ใบคุณก็สามารถไปซื้อไอเทมในตั๋วรางวัลได้นะครับก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับตู้นี้ก็แนะนำว่ากดขำๆก็ได้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอยากให้คิดเลยก็คือเดี๋ยวต่อไปเนี่ยมันจะมี Mobile Suit ในซีรีส์ของ Gundam Seed Movie นะครับSeed Freedom นั่นเองที่จะเข้ามาในอนาคตถ้าหากว่าคุณเป็นสายวานคุณก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับผมจัดไปเลยนะแต่ถ้าหากว่าเป็น ผู้เล่นที่มีทรัพยากรน้อยนะครับเหมือนผมอย่างเงี้ยแนะนำว่า รอไปก่อนก็ได้นะครับหรือจะยังไงแบบไหนก็แล้วแต่คุณจะสะดวกเลยนะครับผม เวลากดขอให้มีสติมากๆนะครับผม ขอให้มีความสุขกับเกมครับ